โอเคมาคลิปนี้เราพามาสอนวิธีการหาเงินในเกม FC Online ครับว่ามีวิธีไหนกันบ้างที่เราจะหาเงิน M ได้ง่ายๆ ก็อื่นเลยครับเข้าหน้าแรกมาเข้าไปที่โหมดแฟนตาซีครับ จุดแรกที่หาเงินได้เลยคือ 1 ครับ Challenge เนี่ยเห็นไหมข้างล่างคลิกเข้าไปเลย ดูแถบข้างบนก่อนครับ อันแรกจะเป็น Battle Pass เนาะแล้วก็ดูแถบแรกจะเป็น Premium ของแต่ละเดือนเนาะอันข้างล่างที่ล็อกอยู่นี่เราต้องไปเติมเงินเข้าไปเราถึงจะซื้อได้นะ แต่ข้างบนเนี่ยจะไม่ได้ล็อกเห็นไหมถ้าเราทำภารกิจครบเราก็จะได้รับครบทั้งหมดเลยสำหรับ Premium Pass ก็สำหรับใครงบน้อยผมแนะนำให้เติมอยู่นะ เติมประมาณ 500 กว่าบาท 600เนี่ยมั้งแล้วก็มี Standard Pack ครับ Standard Pack อันนี้ก็คล้ายๆกับ Premium ครับแต่ว่าของรางวัลมันจะเหลือแค่ 1 ชิ้นเพียงเท่านั้นครับก็ทำให้ครบถ้าสายฟรีก็รับข้างบนได้แต่ถ้ารับรางวัลทั้งหมดเนาะ Standard Pack ก็กดรับรางวัลทั้งหมดนี่สำหรับ ID นี้ผมจะทำเป็นสายฟรีนะครับส่วนอันสุดท้ายครับเป็น new user new user อันนี้เราจะซื้อเป็นเงิน M เนี่ยเห็นไหมเป็นรางวัลพิเศษที่เราซื้อมา 100 BP ในช็อปตอนที่เราสร้าง ID ครับนี่ครับก็จะเป็นอันนี้เราซื้อมาครับสำหรับ new user เป็นผู้เล่นใหม่ที่สมัคร ID ใหม่เพียงเท่านั้นเราจะถึงจะสามารถซื้อได้ใน 100 BP นะครับส่วนใครที่สอบถามมาครับวิธีการทำภารกิจแต่ละภารกิจนี่ดูข้างล่างนี่ครับมันจะบอกอยู่ว่าให้ทำอะไรอย่างนี้เล่น 30 เกมเล่นอะไรก็ได้นะถ้าเขาไม่ได้บอก fix ไว้เนาะทั้งหมดเลยอันนี้ก็เล่นทั้งหมดครับอันนี้มันจะรีทุกๆ 7 วันนะครับถ้าเล่นครบแล้วก็ต้องรอไปก่อนเนาะส่วน new user วิธีการทำครับมันจะมี 1 2 3 4 เห็นไหมเราต้องทำภารกิจที่ 1 ให้ครบก่อนนะ4อันแล้วก็ทำภารกิจที่ 2 ให้ครบ เราจะไม่สามารถทำข้ามมาทำอันนี้ได้นะเราต้องทำให้ครบตามเลข step ที่มันบอกครับเราถึงจะทำครบได้ทั้งหมดนะสำหรับภารกิจ new user ครับก็รับเงินสูงสุดถึง 20,000M เห็นไหมก็เกือบ 30,000M มาตีกลมๆเลยแล้วก็มีนักเตะดีๆทั้งนั้นครับสำหรับ new user ก็ตอนนี้เวลาเริ่มทีหลังเพื่อนไม่ต้องห่วงครับอีกไม่นานก็ตามทันเพื่อนครับสำหรับเกม FC Online นี่แจกยับๆอย่างแน่นอนครับสำหรับช่วงนี้อันต่อไปครับมาดูข้างบนคำว่ากิจกรรมเห็นไหมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมฟรีที่เราจะทำเนาะใครมี SVP มันก็จะปลดล็อกให้เราทำส่วนใครยังไม่มีไปรับตามกิจกรรมอะไรได้นะ SVP ผมรับรองว่าได้เยอะแน่นอนถ้าใครมี SVP แต่ว่าภารกิจประจำวันครับก็รับ 1 เหรียญฟรีแล้วก็ล็อกอินก็จะได้อีก 1 เหรียญเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอัปเกรดเพิ่ม 30% สำหรับปีไทยเบสครับแล้วก็อันนี้เป็นภารกิจประจำวันครับเล่น 10 นัดต่อวันเนาะอันนี้ก็เป็นล็อกอินครับก็จะได้รับทั้งหมดถ้าเราล็อกอินต่อเนื่องนะโอเคเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมอันต่อไปเป็นภารกิจครับอันนี้ก็จะรับเป็น Star Point เนาะ Star Point ตัวนี้เราสามารถเอาเข้าไปแลกการ์ดในช็อปได้เนาะสำหรับเหรียญ Star Point ตรงนี้นี่ครับเราก็กลับเข้ามาในช็อปนี่เห็นไหมมันจะดูว่าตอนนี้เราก็จะมี 6,355 ครับแล้วก็ดูวันที่จะหมดอายุด้วยนะครับก็ทั้งหมดมันจะรีปุ๊บทันทีเลยเนาะจากนั้นเราก็มาหาอันที่มันเป็นใช้ Star Point ในการแลกเนาะคลิกเข้ามาที่ use ครับนี่ตรงนี้เห็นไหม60,000แลกได้ 5,000 M ก็จะมีตรง Player Pack อีกนะครับนี่เห็นไหมแลกได้หมดเลยครับก็สะสมแล้วก็เอามาแลกได้ของฟรีครับถ้าได้เปิดตัวดีๆก็ถือว่าคุ้มค่าเหมือนกันครับสำหรับ Star Point เนาะหรือว่าจะเอามาแลกเป็น Diamond Pack อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันครับไปข้างในมันก็ยังมีไส้ในมีการ์ดเงินการ์ดนักเตะอะไรอีกครับหรือว่าถ้าทำครบก็ดีนะสำหรับประเภทนี้เนาะก็ทำภารกิจตามนี้มันก็จะรีวันต่อวันนะครับส่วนอันสุดท้ายครับจะเป็นความสำเร็จนี้ก็จะเป็นภารกิจต่างๆครับก็จะได้รับ Star Point เหมือนกันถ้าใครว่างก็มาไล่ๆทำเนาะทำเสร็จปุ๊บมันก็ถ้าทำอันนี้ครบพื้นฐานมันก็จะเพิ่มความสำเร็จอันต่อไปเข้ามาครับโอเคครับก็จบเป็นที่แรกเนาะก็เป็น Challenge Mode ที่รับครับส่วนต่อไปครับที่เราจะไปหาเงิน M ได้ก็คือนี่ตรงกิจกรรมฟรีเห็นไหมกดเข้าไปเลยตรงนี้จะขึ้นด้านขวาครับสำหรับกิจกรรมฟรีครับอย่างตอนนี้เนาะเดือนกันยามันก็จะมีล็อกอินทุกวันรับของเห็นไหมมันก็จะได้รับการ์ดนักเตะกับเหรียญตรงนี้เหรียญตรงนี้สามารถเอามาแลกของข้างในนี้ได้นะเนี่ยเห็นไหมอย่างผมกะจะแลก25 เหรียญเนาะเก็บไปเรื่อยๆก่อนก็ระหว่างนั้นก็จะมีระหว่างทางที่ให้การ์ดอะไรมาเปิดเพิ่มอีกนะครับจากนั้นก็ FC The Moment เข้าไปดูก็ได้มันเป็นกิจกรรมเฉยๆถ้าเราของรางวัลเฉพาะคุณเนี่ยมันก็จะแจกเสื้อแต่ผมรับไปแล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญครับ FCO Challenge เนี่ยเห็นไหมไล่ทำภารกิจอันนี้ตัวตีบวกสำเร็จ1ครั้งก็ได้อันนี้ก็เล่น ranking เล่น ranking เนาะหลักๆก็จะมีที่มีของให้ก็จะมีอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งครับสำหรับคนที่เล่น rank โหดๆที่ติด top อันดับเนาะส่วนของผมมองข้ามครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นครับหลังจากนั้นอย่าเพิ่งปิดนะครับไปดูกิจกรรมอื่นๆอีกอันนี้กิจกรรม Golden Spin ครับกิจกรรมนี้จะใช้เงินที่เติมเนาะในการเล่นก็เติมเงินเข้าไปแล้วก็เลือกรางวัลที่เราไม่อยากได้ออก2อันครับมันก็จะสุ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ Golden Spin ก็สายฟรีนี่มองข้ามไปเลยคลับเนาะก็ไปหาคลับอยู่แล้วก็ไปช่วยหารางวัลในคลับมันก็จะได้พวกการ์ดมาเปิดนะครับสำหรับใครมีคลับแล้วก็คลับติด top นะครับไปกิจกรรมต่อไปครับตอนนี้ที่มีครับเนี่ยเห็นไหมเราไล่เปิดดูทุกกิจกรรมเลยครับก็ตอนนี้มี Team of the Season ครับก็อินแล้วก็เล่น1ตาอะไรก็ได้แต่ว่าวันนี้ผมรับไปแล้วนะมันจะให้กล่องไปสุ่มเปิดนะครับจากนั้นก็ไปดูนี่ FC Member ครับสำหรับใครที่เติมเยอะในซีซั่นก่อนมันจะแบ่งเป็น 3 เดือนเนาะถ้ามีมันก็จะได้ของครับอย่าลืมเข้ามารับของกันด้วยนะแล้วก็อันสุดท้ายครับก็จะเป็น Welcome เนาะมันก็จะแจกของตลอดเลยสำหรับกิจกรรมสุดท้ายนี้ตอนนี้ผมยังไม่ได้ล็อกอินเนื่องจากเป็น ID ใหม่เนาะผมยังไม่ได้ทำอะไรครับก็เข้าไปมันก็จะแจกของให้ได้รับเรื่อยๆครับสำหรับ FC Member เดี๋ยวผมลองสมัครไปก่อนเลยดีกว่าโอเคครับก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะเวลามีของอะไรมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เรามากดรับนะครับแต่ย้ำว่าอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์ถ้าเคยลงทะเบียนแล้วมันจะไม่สามารถลงได้อีกนะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับมันจะแจกของทุกๆเดือนครับอย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับทุกเดือนทุกช่วงที่มันมีกิจกรรมครับมันจะแจกอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับโอเคเนาะหลังจากไปหน้ากิจกรรมเสร็จแล้วหน้าต่อไปที่ผมจะให้เข้าไปดูครับจะเป็นหน้ายังชอบอะเข้ามาแล้วอันไหนที่มันมีเหรียญ BP อะซื้อให้หมดเลยครับเนื่องจากมันเป็นของที่ถือว่าก็เกือบเป็นของฟรีเนาะเพราะว่าเงินที่มันเป็น BP มันหาง่ายอยู่แล้วครับอย่างผมไล่ซื้อมาหมดแล้วเหลือแค่ที่เป็นเงินที่ต้องเติมถึงจะไม่นี่หลังจากนั้นครับที่ Product เสร็จเนาะมาดูตรง VIP ครับอยากซื้อ VIP ก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ถ้าใครเติมแนะนำให้ไปเติมBattle Pass เพราะว่ามันจะได้ SVP เข้ามาเพิ่มด้วยแล้วก็ได้การ์ดอื่นๆมาร่วมด้วยครับแล้วก็อันต่อไปครับ Event ครับอันนี้เหรียญเราจะได้รับทุกวันเนาะก็เนี่ยเห็นไหมสามารถหาเหรียญได้จากการเล่น ranking ในคอม1เหรียญแล้วก็จาก SVIP อีก 1 อันครับ login VIP 1 อันก็ถ้าใครมี VIP มันก็จะได้วันละ 2 เหรียญเนาะแล้วก็เรียกบวกเล่น 1 ครั้งครับจากนั้นก็กดเข้าไปเลยอย่างตอนนี้ของผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยครับตอนนี้ผมก็จะมีเหรียญไม่พอนะเพราะว่าผม login เล่นทุกวันก็จริงแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปกดรับนะอย่าลืมไปกดรับก่อนนะถ้าเล่นทุกวันกดรับของก่อนครับแล้วค่อยกลับมาเล่นเดี๋ยวผมไปรับของก่อนเนี่ยเราก็มาที่หน้า item เห็นไหมถ้าเล่นปุ๊บเหรียญมันจะส่งมาตรงนี้ครับเราก็กดรับทั้งหมดไปก่อนหลังจากนั้นก็กลับมาหน้าเดิมครับแล้วก็กดเล่นนี่เห็นไหมผมมี8เหรียญเนาะผมแนะนำให้เล่นกดฝั่ง ทีละ 5 นะ ถ้ากดทีละ 1 ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้รับอันนี้เพิ่มครับเนี่ยที่เป็น CP เพื่อจะเอาไปเพื่ออัปเกรดโค้ดครับผมเลยว่าสมมติถ้ามีอย่าง 8 อย่างผมเนี่ยกด 5 ทีเดียวพอแล้วก็ไปสะสมให้ได้เพิ่มแล้วค่อยมากดทีละ5เอาครับมันก็จะเป็นประโยชน์มากกว่าเนาะเพราะว่ามันจะได้ไปเพิ่มฝั่งข้างล่างด้วยนี่ครับก็ส่วนใหญ่อะผมจะบอกเลยมันจะออกแถบตรงกลางนี้ตรงมุมเนี้ยตั้งแต่ผมเล่นมาโอ้เป็นปีแล้วยังไม่เคยออกเลยสักครั้งใครเคยออกลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะหลังจากเล่นเสร็จก็กลับไปเลยครับเดี๋ยวของรางวัลมันจะส่งไปที่เป๋าไอเทมของเราเองแล้วก็ไปกดรับเนาะหลังจากที่เล่น Lucky Wheel เสร็จแล้วก็มาดูที่ Battle ครับนี่ Battle Pass ที่ผมบอกถ้าสายฟรีไปรับฝั่งด้านบนถ้าสายนี่จะเป็น Standard Pass ครับ2อันนี้ต่างกันที่ Standard กับ Premium อันนี้จะได้รับของรางวัลเพียงแค่ 1 ชิ้นเนาะอันนี้จะได้เพิ่มอีก2ไทยถ้าซื้อทั้ง 2 มันก็จะได้ส่วนลด 100 บาท แล้วก็จะได้ของทุกอย่างเป็น 3 ชิ้นทั้งหมดครับแล้วใครซื้อติดแพ็คมันก็จะอันนี้จะได้โคลัสมิเคลสันบวกด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะได้แพ็คไปเปิดเพิ่มด้วยนะครับก็สำหรับใครมีเงินสายเติมเติมได้เท่าไหร่ก็ประมาณนั้นนะครับส่วนใครไม่มีก็สายฟรีก็ไปรับของฟรีไปครับโอเคเนาะหลังจากเข้าไป shop เสร็จแล้วเราก็มาที่คลับครับอันต่อไปครับคลับนี่ผมแนะนำให้หาคลับอยู่นะเนื่องจากในคลับมันจะมีของรางวัลที่ในคลับช่วยๆกันทำแล้วก็มันจะมีของการ์ดอะไรให้เรามาเปิดเพื่อรับของฟรีอีกนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างคลับของช่องเราไว้ใครสนใจจอยคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้หน่อยว่าสนใจเข้าคลับเดี๋ยวผมจะสร้างในคลิปต่อๆไปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างคลับมานะแต่แนะนำให้หาคลับอยู่ครับหรือว่าใครมีงบก็สามารถสร้างคลับเองได้หลังจากนั้นครับมาที่ FC Member ครับ FC Member ก็อันที่เราสมัครเมื่อกี้เนาะโอเคเนาะคร่าวๆวิธีการหาเงินก็ง่ายๆจะประมาณนี้ครับแล้วก็เหลืออีก1วิธีครับก็คือเวลารับเงินรับอะไรมาแล้วเปิดการ์ดเอาไปขายครับอันนั้นก็จะได้เงินมาอีกทางหนึ่งครับแล้วก็วิธีการหาเงินอีกอย่างหนึ่งครับคือหานักเตะมาตีบวกเพื่อไปขายครับนี่หรือว่าเอานักเตะมาแลกเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะแลกเปลี่ยนผมแนะนำอยู่ที่ rate 1,700 ถึง 1,800 กำลังดีครับแต่ถ้าใครมี SVP ก็มาแลกมันก็จะได้นักเตะเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับโอกาสที่มันจะแลกได้สูงก็ส่วนใหญ่ถ้าแลกได้เงินนะมันจะคุ้มค่าอยู่แล้วเนาะแล้วอันต่อไปครับนี่ตีบวกครับก็ตีบวกนักเตะขายครับก็เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวไปหาการ์ดแป๊บหนึ่งเข้ามาเนาะเราก็สมมุติเราจะตีคิมซึงยังมาตรงนี้และฝั่งนี้จะเป็นอะไรครับเรากดเข้าไปครับนี่เห็นไหมมันก็จะบอกโอกาสในการอัปเกรดถ้าเต็มนี่ก็ 100% ยังไงก็ตีติดอยู่แล้วเนาะโอเคครับอันนี้เป็นการวิธีการตีบวกนะเดี๋ยวผมจะไปบอกเทคนิควิธีหานักเตะมาตีบวกยังไงครับอันดับแรกไปที่ตลาดครับ Transfer Market มาเฟ้นหาเลยครับอย่างอันนี้ผม fix เลยนะวิธีการหาผมสมมุตินักเตะที่เราจะใช้ตีเพื่อขาย OVR 105 เนาะก็เลือกไปเลยแล้วก็ซอสอันที่ถูกสุดเลย109 เห็นไหมเราซื้อตัวนี้มาถ้าตีบวกถ้าบวก 2 ถ้าอยากได้กำไรก็ต้องนี่330 อันนี้เวลาเราตีแล้วเราจะได้กำไรแน่ๆเลยครับก็ตีกลมๆมาหักภาษีไปเกือบครึ่งหักภาษีไป 100M ก็จะได้เหลืออีก 100M คือกำไรกับวัตถุดิบของเรา สมมุติตัวนี้ 4ครับบวก2ก็สัก360กำลังดีครับประเภทนี้เนาะวิธีการหาเงินง่ายๆก็จะประมาณนี้ครับแต่ถ้าได้ SVP มาก็ถือว่าจะดีอีกครับเพราะว่าเราจะได้เวลาเรารับเงินเราจะได้เงินเพิ่มวิธีการเทคนิคครับอย่างต่ำๆครับซื้อมา100บวก2ต้องได้300ครับถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะส่วนอะไรครับถ้าซื้อตัวหลักของเรา105เนาะอะไรผมแนะนำให้แค่100ครับ OVR รวมแค่100ครับก็ซอสต่ำสุดครับแต่ถ้าไปซอสเป็นปีใหม่ๆราคามันจะถูกกว่านี้ครับผมแนะนำให้ 10M 20M กำลังดีครับสำหรับซอสหรือว่าปัจจุบันครับให้แนะนำสัก105 106 107ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวหลักแล้วก็วัตถุดิบลบลงมา5ครับสมมุติที่เราจะตัวเราที่เราจะตีบวกกับ OVR 107 OVR อะไรของเราก็สมควรที่จะเป็น102แต่เราจะใช้ในการตีแค่3ตัวเท่านั้นนะอะไรแตกช่างมันแตกเราตีใหม่แตกเราตีใหม่ครับผมแนะนำประมาณนี้แต่ถ้าติดก็ถือว่าเป็นกำไรเราจะได้เยอะขึ้นครับส่วนใครกลัวว่ามันจะใช้อะไรเปลืองเกินไปใช้5ก็ได้นะไม่ติดแต่ต้องลองคำนวณดีๆผมแนะนำ3พอละตียังไงก็กำไรครับเท่าที่ผมดูมาแต่ว่าอะไรมันจะไม่ได้เยอะเราต้องขยันตีเนาะส่วนใครอยากได้ส่วนต่างแก็บส่วนต่างที่มันเยอะขึ้นก็เอาตัวหลักที่เราจะตีไปขายราคามันสูงขึ้นเนาะแต่อย่าลืมว่าได้อย่างน้อยต้อง3เท่าครับสำหรับบวก2เนาะโอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับเทคนิคการตีบวกแล้วเอาไปขายโอเคครับก็สำหรับวิธีการหาเงินคร่าวๆก็จะมานี้นะครับที่ผมใช้อยู่ตลอดก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนใครมีเทคนิคอื่นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม FC Online สำหรับมือใหม่อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปไปแล้วครับสวัสดีครับ